สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องหนุ่มอินดี้คือเก่าเนาะครับเนาะ มาพ้อกันในเสาร์วันอังคารครับ เดือนมิถุนายนครับ 67 ครับ นี่เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ หมายเก่าหมายเดิมครับ วัดภูพระลานสูง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ กลับไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับเนาะ ว่าหนุ่มอินดี้สิได้หลายหรือสิได้น้อยเนาะครับเนาะ เอาไปครับ ไปดูนำกันครับ ครับ เห็ดกอ โอ้ย ดอกแรกแหกมันครับ เดี๋ยวเด้อ โอ้ ขาตันๆ เลยครับ ตรงเนี้ย นะครับ อ้าว หน้าแดงครับ เข้ามา พ้อละโงกเหลืองครับ เอา หน้าแดงหลังแตกครับ เอา หน้าแดงครับ หาเห็ดถ่านครับ
นี่ดอกหนึ่ง
เห็ดถ่านใหญ่ ถ่านเลือดนะครับนี่ น้องจูนะครับ หนานวลครับ มันปูครับ ขาใหญ่ๆ เลย โอ้ย ดูดินะ นะ โอ้ย โทษเด้อ เอา ไป เออ ดอกใหญ่ครับ เอา หาเนี่ยครับ เป็นทองเหลืองครับ ต้นมะแขครับ ยังหมกไก่เนี่ย ทำเมื่อวานมานี่ นี่จูมพอดีเลยครับนี่ โอ้ย ออกเป็นเงาเป็นเงาเลย นี่ โอ้ย เอา เห็ดเสือมะแขครับ เป็นหมู่ครับ เบิ่งเดียว โอ้ย ถ้าคันเมื่อวานพอดีครับ เมื่อวานผมบ่ได้มา เป็นหมู่ดอกใหญ่ครับ พุ่นนะ โอ้ย ออกหลายครับ เห็ดเสือนี่ มาเบิ่งไกลๆ นี่ จะเอาไปหมกกินเลยครับ เอา นี่ตะกร้า สบนกแขกเลยครับ โอ้ ข้างในนี่ดอกกำลังแดงๆ เลยครับ แดงงามครับ แดงงามครับ นี่ เอา สบนกแขกครับ โอ้ ดอกใหญ่ครับ ครับ โอ้ย ดอกขากะยาวๆ นี่ ค่อยๆ ดึงเลยครับ เห็ดแนว เห็ดอันนี้ โอ้ จะได้เอาบ่ได้ผมก็บ่เอาเด้อ โอ้ย จะเป็นไงครับ พันธุ์ใหญ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอา เนี่ย เอา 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 นี่นะครับ ขออนุญาตจิ้มเอา
เป็นตา ใจเขาบอกเขา
นี่ก็เริ่มซาแล้วครับ เริ่มบ่ค่อยมีแล้ว ถ้าออกล็อตใหม่หมดแล้วครับ เห็ดละโงกถามออกรถใหม่ ฝนก็มาบ่แห้งปานใดครับ ฝนต้องมาแห้งๆครับ ฝนจังสิเห็ดมันจังสิออกหลาย เอา มาเก็บเห็ดนกแขกกันเด้อ เห็ดอื่นก็มี อะไรครับ ออกบ่ทันคักปานใด ฝนมาบ่แห้งเนาะครับเนาะ เก็บเห็ดนกแขกให้เบิ่งก่อนครับช่วงนี้ เอา เอา นี่ครับ นะครับ เห็ดนกแขกครับ โอ้ย ขา เห็ดนกแขกก็หลายหลายครับ เห็ดอื่นก็มีพอได้เล็ม เห็ดเผิ้งต่างๆก็ได้เก็บอยู่นะครับ หม่องจะดอก บางหม่องก็บ่มีเนาะ เอา มาเก็บนกแขกให้ก่อน ไปเด้อ เอา หมดแล้ว เอา มาเก็บนกแขกครับ นี่มันอ่อน เก็บหลุด เก็บแล้วครับ เอาไปกินน้ำป่นน้ำแจ่วกันได้นะครับ ดอกกระเจียวภูครับ
กระเจียวปีเฮ้ย
เจียวปีบ่
เจียวปี
ครับ พามาเก็บกระเจียวอีกได้ครับ เอาไปลวกกินน้ำแจ่ว น้ำตำบักหุ่ง น้ำหยังก็ได้ครับนี่ แซ่บครับ ต้องเก็บเรื่อยๆครับ หลังจากไปหาเห็ดกลับไปเฮาก็ลวกกินครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆครับ นี่
สองดอก
กำลังอ่อนๆเลยครับ ยำกินแซ่บเลยครับนี่ โอ้ นี่ เอา พามาเก็บขิงกะชายป่าครับผม โอ้ย หลายครับ หาหัวใหญ่ๆมันนะ เอาไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนี่ แซ่บเลยครับ พามา อุดมสมบูรณ์แฮงครับนี่ ป่า ของกินหลากหลายชนิด พืชผลไม้มีเบิดครับ กลับไปว่าสิมีเฮ็ดน้ำยา น้ำยาข้าวปุ้นกินแซ่บๆ แกงเห็ดครับ เอา เอามา นะ โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับ น้ำยาข้าวปุ้นกินแลงเด้ เอา ทำนี่ละ พอละ ไป เอามาเบิ่งเห็ดครับ มาจบคลิปอยู่บ้านเนาะครับเนาะ นี่ เห็ดผมก็ได้เห็ดสดหัวแข็งเนี่ยครับ เห็ดกอก็มีอยู่ครับ ดอกสองดอกนี่ครับ ได้บ่หลาย เห็ดก็ค่อยๆออกเนาะครับเนาะ ออกบ่ทันหลาย นี่ขิงกะชายครับ ผมว่าสิเอามาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับ นี่กระเจียวเนาะ ดอกกระเจียว เอามากินนำป่น เอามาลวกกินนำแจ่ว จิ้มแจ่วหยังก็แซ่บเนาะครับเนาะ เอา ผมก็สิขอลาไปเฮ็ดกับข้าวเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ